ฟาบ ฟาบสวัสดีครับวันนี้มีของมารีวิวอีกอะ บาร์โหน <coughs> ผมเอาตัว ที่มันเป็น 80 เซนกับ180ถึง130 เซนนะ มันตกประมาณ198 บาทได้โค้ดส่วนลดประมาณ ผมได้ประมาณ184 บาท มาดูกันมันจะมีไซส์ประมาณ 90 ถึง60 ถึง180 ถึง 130 แล้วก็ เท่าไหร่นะถึง 150 อ่ะ100 ถึง 150 แต่ผมเอาขนาดกลางมันก็น่าจะพอดีแล้ว ใช้มา180 กว่าบาทกดโค้ดส่วนลดไป ก็ ก่อนซื้อก็วัดดูด้วยนะ ว่า ใส่ผนังห้องแล้วมัน ได้เปล่า แกะ ค่อนข้างกว้างนะเนี่ย นี่ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรละเหลือแค่ไอ้ตัวนี้กับ จับดูผมว่ามันดูแน่นดีนะ โอ้ ก็180ผมว่าก็แน่นอยู่นะ ก็ตัวล็อก ตัวนี้ใส่ยังไงอ่ะ อ๋อ ไอตัวนี้ก็คือ เห็นไอตัวหมุดนี้ไหมเขามาให้มามี2ตัว มันจะ ก็คือมันยึดผนังคือแบบว่า เนี่ย ใส่เข้าไปนี่ฮะใส่ได้ เขาจะให้สกรูมาแบบว่า เนี่ยเอาสกรูขันกับผนังนะ นี่ผนังนะ แล้วก็เอาสกรูเนี่ยเสียบเข้าไปอย่างเงี้ย แล้วก็ขันติดผนังมันก็จะติดอย่างนี้ใช่ปะ แล้วก็เอาตัวเนี้ยมันจะมีรูอยู่อะ แล้วก็เสียบเข้าไปอย่างนี้ มันก็จะทำให้แน่นสองด้านผมจะ ขันให้ดู ดูตรงนี้ดิเดี๋ยวสักครู่นะครับ ของลุงลังไปหมดเลยดูดิ เนี่ยผมเอามาติดนี่นะ ครับมัน130ไอ้มัน100มัน80ถึง130ตอนนี้ไม่ได้ก็ตรงนี้ก็ได้ แต่จะลองดูก่อน ไปออกยังไง แล้วก็บิดตัวนี้ออก โอ้โห โอ้แข็งแรงว่ะ บิดแรงไว้ปะวะ ดีตรงนี้แตกอะเลย แค่น่าเป็นซีลกันฝุ่นแล้วมั้ง น่ามีผลเท่าไหร่ ผ่านมือ QC อะ แข็งใช้ได้ลองดูดิ เมื่อกี้ขย่มแล้ว โอ้ขย่มแล้วไม่ร่วงครับผ่านละ ดูดิ คือเราต้องบิดอันเนี้ย มันใส่กับวงกบได้ไหมเนี่ย ไม่รู้วงกบมันเท่าไหร่ ติดเบี้ยวซะด้วย ตอนแรกถ้าไม่ได้ผมก็จะมาติดนี่ ผมว่าขนาดร้อย ไอขนาด เหนื่อยขนาด80ถึง130นี่คือกำลังพอเหมาะเลยเนี่ย เดี๋ยวลองดูวงกบทั่วไปนะ อะไรวะ อ๋อมันแค่เป็น มันก็เป็นยางประกบไว้ เป็นพวกยางกันลื่น เปล่าๆระวังหายด้วย ไม่มีอะไรหรอก เสียดายวงกบแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน นี่น่าจะประมาณ70ต้องเลือกระหว่าง60ถึง100อันนี้80ถึง130ใส่วงกบไม่ได้ไอ้วงประตู ไม่ใช่วงกบ <laughs> วงประตู วงกบประตูทางเข้าอ่ะไม่ได้ ต้องใหญ่กว่า แต่ผมก็เอามาใส่เนี่ย นี่เลยนะ ผมถือว่าผ่านนะ ก็คือว่า ก็ระวังพังด้วยนะ ใส่แบบว่า ออกแรงบิดให้มันทางออกอะก็ระวังพังด้วย เพราะว่า ข้างๆอย่าลืมว่ามันเป็นผนัง มันไม่ใช่เสาอย่างเงี้ยถ้าเสาอย่างงี้ อย่างเงี้ย กับอย่างเงี้ย ออกแรงได้ โอ้เหงื่อออกละ ก็มีประมาณนี้แล้วมั้ง ผมว่าก็แข็งแรงอยู่พอตัวเลยนะ กับราคา เสียดายตรงไหนนะมันแตกไปเลย นี่ไง เห็นรอยไหม ที่บ้านผมก็มีบาร์โหนแบบว่าเป็นบาร์ประตูเงี้ย แล้วก็เอา อันนั้นมาคล้องตรงนี้ ถ้ามันได้ แข็งแรงกว่าแต่มัน ใส่กับประตูอื่นๆไม่ค่อยได้ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย